สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สดๆ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ครับ มานอนเดอร่ารีสอร์ทนะครับ อยู่ข้างบ้านอุ๋งอิ๋งนี่นะครับ มื้อแลงนะครับ พบพ้อกันที่บ้านกุดเมืองฮามครับ ตำบลกุดเมืองฮาม อำเภอยางชุมน้อยครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ อากาศสดชื่นแจ่มใส สีครึ้มๆ จักหน่อยพี่น้อง เป็นสีครึ้มๆ จักหน่อย อากาศเที่ยวฮ้อน เที่ยวหนาว เที่ยวฝนรินนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้ มาตั้งแต่เพิ่นมีอยู่สองห้อง ตอนนี้เพิ่นมีขึ้นมาสาม มาสี่ มาห้า มาหกแล้วครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าพักมากครับ แล้วก็เจ้าของเพิ่นก็ใจดีนำนะครับ แล้วก็หลายคนหลายท่านนะครับ คอมเมนต์ คือว่าไปนอนบ้านลูกสาวนี่นะครับ ครับ พ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งก็ชวนอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่านะครับ ก็เนาะ ให้พ่อโจเพิ่นมานอนก่อน ให้พ่อโจนะครับ นี่เหตุผลนะครับ ให้พ่อโจเพิ่นมานอนก่อน ผู้พาเฮ็ดพาสร้างตัว เราต้องรู้จักความตัว นั่นแหละนะครับ พุ้นละ พ่อโจมานอนยามใดพุ้นละ พ่อนนท์ค่อยจิไปนอนนะครับ ให้เพิ่นอยู่อุ่นๆ จักหน่อยก่อน ครอบครัวครับ กำลังมีความสุขนะครับ สำหรับพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ช่วงนี้ก็สบายชิวๆ ครับ บ่ค่อยมีเรื่องมีราวคือแต่เก่า บ่ค่อยได้มีเรื่องปวดประสาทคือแต่เก่าเนาะพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ สำหรับเรื่องราวต่างๆ นะครับ แต่ก่อนก็จักอันนั้นอันนี้ เรื่องนั้นเรื่องนี้ ข่าวสารบ้านซ่องออกแตกวื่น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  จักว่านิดๆ หน่อยๆ เดี๋ยวนี้ครับ แฮปปี้ดีนะครับ เอา เดี๋ยวผมจะมาเปิดแชทลับให้พี่น้องเบิ่ง เมื่อคืนนี้พ่อโจคุยกับอุ๋งอิ๋งผ่านโทรศัพท์ของผมนี่นะครับ เพิ่นจะคุยกันว่าจังใด มาเบิ่งครับ เมื่อคืนนี้ก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันครับ ตามธรรมดาครับ กับผมกับพ่อโจก็คุยกันอยู่เรื่อยๆ นะครับ มื้อนี้เพิ่นไปจังใดมาจังใด นี่ เราก็บอก โอ้ย มื้อนี้เราได้คอนเนคชั่นสุดยอด ได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหนัง เขาเห็นภาพคือยิ่งใหญ่คักแท้นะครับ เราก็ส่งรูปส่งหยังมาให้เบิ่งนะครับ ยามงานเฮาเพิ่นจิได้มาซอย เฮาก็ไปซอยเพิ่นอย่างซี้นะ เราก็ตามสไตล์บอสโจอยู่แล้วนะครับ เรื่องซอยเหลือคนนะครับ อุ๋งอิ๋งจับโทรศัพท์ขึ้นมาได้ปั๊บ
พ่อละอยากอายแฮง พ่อหอบผ้าห่มไปเฮ็ดหยัง
เนอะ
พ่อละอยากอายแฮง พ่อหอบผ้าห่มไปเฮ็ดหยัง คือบ่แต่งตัวให้มันคือๆ สิไปนั่นไปนี่แหน่ เฮ็ดให้มันคืออันนั้นโจยมนิลนั่น แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหน่ บ่แม่นว่า โอ้ย จะอีหยังหอบผ้าห่มมาอยู่อาญาไปอยู่เทิงงูเทิงอันนี้สาบ โอ้ย สร้างบ่อยากอายคนเนาะล่ะ คืออยากอายแทนแท้
<laughs> อันนี้พอลูกสาวเพิ่นพิมพ์ไปเนาะ แล้วก็บอกว่า ให้มาริโอเบิ่ง บอกเขาวันนี้พ่ออุ๋งอิ๋งเด้นี่ ย่างไปไสก็ว่าพ่ออุ๋งอิ๋ง พ่ออุ๋งอิ๋ง แล้วเพิ่นก็หัวเราะมา <laughs> ลูกสาว
มันบ่แม่น มันบอกว่าอิหยังมันเป็นพ่อล่ะ โอ้ย เสียชื่อเสียงเบิด อุตส่าห์ล่ะเป็นศิลปินดัง
เป็นไงพี่น้องครับ พ่อลูกเพิ่นคุยกันเป็นตาฮัก แล้วก็ส่งรูป นี่ อันนั้นอันนี้มาให้เบิ่ง ป๊าด กลางห้างสยามพารากอนเลยเด้อพี่น้องครับ ไปเบิ่งในคลิปแล้วก็ม่วนดีนะครับ คน พญานาคเจอกับงูน้อย ครับ คืนมานั่งกินข้าว
กำลังใจเด้อ สู้ๆ เด้อ คนทางพุ้น พระเอก
เห็นบ่ เอฟซีเม่นด่าพ่อโจว่าอันนี้ก็
<laughs> คนท้วงหลายอยู่เด้ พ่ออุ๋งอิ๋งตัวนี้ ว่าซั่นว่า อายทำไมคนตั้งเยอะแยะ ซั่น
ก็ดังกันแนวสิล่ะ แต่ว่าพ่อเฮ็ดไว้หน้าหลานนี่ล่ะ อยากอายคนแฮง
<laughs> อายทำไมคนตั้งเยอะแยะ <laughs> อันนี้แหละครับ กับเรื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก น่ารักน่ารักนะครับ พ่อลูกเพิ่นคุยกันนะครับ ก็ฝากพี่น้องนำกับนี่ภาพยนตร์คายอ้อ ตอนนี้ก็คือ อยู่ในกระบวนการครับ เพิ่นตัดต่อ เพิ่น <coughs> นั่น เดี๋ยววันที่ 28 เขาก็สิได้เบิ่งกันแล้วนะครับ แต่ละกุญแจรถแม่บี เห็นอยู่นั่นบ่ สวัสดีแม่บีด้วยนะครับ เพิ่นกำลังเมี้ยนของครับ แล้วอยู่ออกไปบ้านลูกสาวพุ่นละ แล้วเขาก็จะได้ไปงานกันเย็นนี้ รถล้างมาใหม่ๆครับพี่น้องครับ โอ้ย เมื่อคืนก็ไปลุยอยู่ท่งนาพุ้นน่ะ เบิ่งยาง โอ้ย เพิ่นอันแฮงใส่อันน้ำยาขัดยางดำมาซะแล้ว เลียลงไปจนล้อแดงใจวายเลยครับ ไปพาไปเล่นบ้านอีก เมื่อกี้เนี่ยไปเบิ่งคลิปพ่อเอก เพิ่นพากันไปสระปลานะครับ บ่แม่นไปสระปลา บ่แม่นไปร้านนวดสปาเด้ ไปสูบปลา เป็นยัง มันติดเองติ อยู่ในกระเป๋าอาบน้ำ นี่ครับ จะได้มือกะนอนตื่นประมาณนี้แหละครับ ยามมื้อเว็น ได้นอนยามมื้อเว็น ก็บ่เป็นหลับเป็นตื่นปานใด
ได้
กดทางหน้า
เออ
เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อน กระเป๋านี้ออกเลย
ติดแล้ว เบิดไป
นะครับ ฝากพี่น้องนะครับ พ่อโจแล้วก็ช่วงนี้ลูกสาวนะครับ กะ FC หน้าเวทีกะเอาอยู่แล้วครับ เก่งขึ้นหลายตอนนี้นะครับ พ่อโจแล้วก็ไปทำโปรเจกต์หนังนี่นะครับ นี่แหละ เสร็จสิ้นจากหนังแล้วก็ได้ขึ้นมาวง คือเก่า หลายคน หลายท่าน หลายคนคิดฮอดนะครับ ถามหาบอสโจมาบ่ ถ้าโจมาบ่จะอยู่ในคลิปนะครับ ช่วงนี้กราบขออภัยพี่น้องนะครับ เราก็ไปเดินตามหาฝันนะครับ ให้ทีมงาน ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้อยู่ในกระแสนะครับ พอมีกระแสเขาก็มีงาน มีงานทุกคนก็มีเงินนะครับ ตลอดปีและตลอดไป ก็ขอบคุณ FC แฟนคลับนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ บ่ว่าสิเฮ็ดโปรเจกต์ใดๆครับ ก็พร้อมที่จะสนับสนุน พร้อมที่จะซัพพอร์ตนะครับ แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บางครั้งบางที่ก็อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งจิตใจ แต่เราก็ผ่านมันมาได้นะครับ ทุกอย่างทุกเรื่อง แล้วก็พร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน โอ้ย ขอบคุณในน้ำใจหลายๆ เลยครับเด้อ สุดยอด หาที่เปรียบไม่ได้แล้วนะครับ น้ำใจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ เอ้า คือแม่บีคือสวยแท้ละมื้อนี้ เอ้ย หน้าตามันจะฮักจิ้มลิ้มดีด้วย เด้ แอคถ่ายไทยรูปหน้าปกเลยนะ เอ้ย คือหน้าตาน่าฮักแท้ กินข้าวแซ่บบ่ คันน่าฮักปานนี้ ฮะ
ป๊า
เออ เพิ่นอยากอาย เพิ่นเขินเลย เอา โอเคครับ พ้อกันอยู่กุดเมืองฮามนะครับ อยู่ยางชุมน้อย ศรีสะเกษ ค่ำนี้นะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ